เวสต์แฮมพลาดโอกาสคว้าชัยชนะเหนือนิวคาสเซิล เอ้ยโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม FIFA 20 นะครับผมกับโหมด Manager นั่นเองนะครับหรือว่าโหมดโค้ชชิปุยนั่นแหละนะฮะ part นี้น่าจะเป็น part ที่ 13 นะครับไปกันต่อเรื่อยๆนะฮะช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะ ในฤดูกาลนี้นะครับ อาเจติพลาดโอกาสทองช่วงท้ายเกม นะครับทำให้เวสต์แฮมแบ่งแต้มกับนิวคาสเซิลไปครับพลาดโอกาสที่จะจี้จ่าฝูงอย่างสเปอร์ นะครับคือตอนนี้เนี่ย ดูตารางคะแนนนะฮะ เวสต์แฮมตามสเปอร์อยู่ 6 แต้มนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะ ในสเปอร์มีเกมอยู่ในมือ 5 เกมเท่านั้นนะครับส่วนเกมที่ยากที่สุดของสเปอร์เนี่ยเท่าที่ผมดูนะก็คือการ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมีแต่เกมง่ายๆทั้งนั้น นะครับส่วนทางเวสต์แฮมเนี่ยมีเหลืออยู่ 6 เกมนะครับมีเกมที่ยากอยู่ 2 เกมก็คือการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็การออกไปเยือนแมนยูไนเต็ดในบ้านซึ่งเป็นงานยากมากของโค้ชชิบุย นะครับที่จะต้องพาลูกทีมเก็บ 3 แต้มให้ได้ 6 นัดนะครับแล้วเราก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าสเปอร์จะพลาดหรือเปล่านะฮะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเก็บ 3 แต้มได้ทั้ง 6 นัดนะครับเราก็ต้องลุ้นให้สเปอร์เนี่ย พลาด 1 นัดเป็นอย่างน้อย พลาดในที่นี้ก็คือแพ้เลย นะฮะ เราถึงจะมีโอกาสแซงเข้าป้ายนะครับผม เพราะว่ายังไงเนี่ยประตูได้เสียเนี่ยเราดีกว่าสเปอร์อยู่แล้วนะฮะนะตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะช่วงท้ายฤดูกาล นะฮะ มาตอนนี้ก็ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม Let's go
Well, being the leading marksman in the league, he's the man everyone is talking about as he warms up.
แต่ไม่ ว่าทีมไหนจะได้แชมป์นะครับ เซบาสเตียนนันแล ก็น่าจะ ได้ Golden Boot แน่นอนครับ
Can he score again today? We're about to find out.
เพราะว่ายิงเยอะซะเหลือเกินครับดาซันโว นำโด่งๆนำเดี่ยวๆเลยเนี่ย
And a warm welcome from one of the newer venues here in the football mad capital of England.
ใครมาทุบพื้นอะไรวะเนี่ย
We're at the London Stadium.
เอาหน่อยอันแล กองหน้าเบอร์หนึ่งหนึ่งเดียวของเราเลยครับ คนที่ทำประตูเยอะที่สุดในฤดูกาลนี้ นี่กระตุ้นลูกทีมครับ กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
And this the initial 11 for Burnley.
มา เดคเคน ไรซ์ครับให้ที่เจมส์ดิสัน
It looks like a conventional 4-4-2.
ยัดเข้ากลางมาติด
Preferred formation by Arsene Wenger when he arrived at Arsenal. Two main strikers, four across the midfield.
เวสต์วูด
Really important for the fullbacks to link up with the wide midfielders in this system.
เบียดอ้าว ม้วนหลบได้เฉยเลย เลนนอนครับ เลนนอนให้ตามช่องมา มาอีกแล้ว บังไว้ก่อน
Cutting the ball back.
โอ้โหโดนก่อนอีกแล้วครับ
There it is! A delightful start to this match.
อะไรวะเนี่ย
Just what they were hoping for.
โดเบิร์ก แล้วโดนไวซะด้วยครับ เนี่ย จังหวะนี้
Ian Wright always taught me, stand in the middle of the goal.
บาโบเอน่าครับจะ เข้าแล้วโอ้โห
It sounds simple, but you don't half get a lot of goals from that position.
โดนดึงบอลกลับมา พรวดครับ
Well, the goal again, albeit from a different angle.
โกเมสประกบห่างอีก นะ โอ้อะไรวะเนี่ย
Now, Felipe Anderson.
ฟิลิปเปเนสัน ตรงกลางติดอีกแล้วผมจ่ายยัดกลางไม่ได้ละเกมนี้
Peter.
จ่ายยัดกลางทีไรติดตลอดนะฮะ
McNeil.
ป ลาโบฟอร์นาวครับ
Counter-attacking, very much an option.
ฝากอันแรกก่อน
Sebastian Haller has it.
เดคัน ไรซ์เติมขึ้นมาแต่ให้ไม่ได้ครับเจมิดิสัน
Maddison. Good-looking sequence.
ทะลวงไป จะยิงโดนแซะไว้ได้ก่อนครับ
Smuggled away.
ให้มันแข็งแกร่ง หน่อย
Lucas Digne.
เล่นหนักเลยครับเบอร์ลี่ สวยเดคันไรซ์
Felipe Anderson.
จะโต้โอ้โหจ่ายติดอีก
Poor pass under no real pressure.
แล้วอะไรวะเนี่ย จังหวะจะให้อันแลติดตลอดครับ จะฝากบอลไง
James Maddison.
เจมิดิสันครับโอ้โหยาวไป แล้วโอ้ยอะไร
Well, that was a very fine read.
วะเนี่ยยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
It's with Lucas Alario.
ทำไมพลิ้วจัง เลยวะเบอร์ลี่
Useful looking ball.
มาอีกแล้ว
Alario! And a goal it is! They lead by two now. Fully deserved.
ทำไมหลังยวบขนาดนี้ครับ
Well, let's see that strike again.
บาโบย น่าเข้าบอล
First time is always very, very difficult to strike a ball.
โอ้โหแล้วดู ตรงนั้นโล่งๆเลยครับ
The timing has to be right, the technique has to be right, but above all, you have to concentrate on the ball as it's coming to you.
โกเม สจะเข้ามาปิดนะครับ เสร็จเลยครับ อาวาริโอเหรอ
You know you're not going to take a touch.
โอ้โหแล้วดูยิงดิ
Concentration is everything.
Pablo Fornals.
เติมหน่อย
Rice.
บังไว้ก่อนครับอันแล พลิกไม่ได้โดนโอ้ โหโดนแซะอีก
Well, he stopped them just when they looked menacing.
แล้วครับ ทำไมแข็งแกร่งกันจังเลยวะเบอร์รี่
An abundance of space.
กองหน้าผมนี่192นะครับอันแลนะฮะ
Vidra.
ตอนนี้ต้องเอาประตูแรกมาให้ได้ก่อนฟอร์นาวครับ
Given away.
ให้คริสเตนไม่ใช่ <laughs> ฟิลิปเป้เดอร์สันนะฮะ
Maddison with it.
เดอร์สัน
Sebastian Haller has it.
ฟอร์นาว
Fornals.
อันแลตอกส้นมาสวยครับอันแลหลุดมายิงติดบล็อก
Haller!
โอ้โห
Can they put it away? News of a goal at the Tottenham Hotspur Stadium.
ไปสิ เพื่อน
Let's get that news from Alan.
ไปสิเพื่อน
It's a goal for Tottenham Hotspur. It's been scored by Heung-min Son.
ของกลางมาครับเจมิสันให้
A low, powerful strike across the keeper.
จังหวะนี้ ติดอีกแล้ว ครับ
30 minutes played,
ติดอีกแล้วครับ
1-0.
Thanks, Alan. And it's a quality pass.
โอ้แล้วโดนย้อนอีกแล้ว
As you can see, the visitors haven't had too much of the ball, but they were.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
It might be. The goals keep coming in for them.
เฮ้ย
Well, sometimes being in the right place at the right time gets you a goal.
โอ้โห กองหลังครับ
On this occasion, it's a simple goal from his point of view.
3-0 เนี่ยนะ ใครจะไล่ทันวะเนี่ย
Now Felipe Anderson.
ฟิลิปเป้เดสัน ให้
Pablo Fornals.
ฟอร์ดาวยิงโอ้ชนคานอีกครับ
Well, the keeper was happy the bar was there.
วอต โดนปั๊มอีกแล้วครับ
A good and fair challenge.
part ที่แล้วนะครับที่เราเห็นก็คือรูดิเกอร์นะครับตัดบอลโคตรเก่งนะ ต้องส่งแมวมองไปส่องฟอร์มรูดิเกอร์แล้ว เอาอย่างนี้จุดโทษครับ จุดโทษ
Well, he has, yeah, but it's quite easy for the referees to throw yellow cards around willy-nilly, but not on this occasion.
เจมิดิสันครับแตะบอลไปแล้ว ครับโอ้โหโดนกระแทกล้มลงไป ขัดขา อะไร โอเค เอามาก่อนหนึ่งลูก เร็วๆกลับเลย
Never in any doubt from the spot.
กลับเลย รีบกลับเลย ไม่ต้องดีใจครับรีบกลับเลย มาดูเกมนี้กองหลังผมพลาดเนี่ยพลาดอีกแล้วครับบาโบยน่าครับหลายจังหวะแล้วนะ
Lennon.
บาโบยน่านะ
Cleared away.
ติ๊กชื่อไว้ก่อนเลยนะ
Pablo Fornals with it.
บาโบยน่านะ
All departments of this team have been off today.
ไปเพื่อน พูลิสิต สวยงาม
A real opening now.
สวยงามมากคริสเตียนพูลิสิต
It's opened up for him.
อันแล มาต้องมา
Just like that, they've grabbed another one.
แล้วอย่างเงี้ย ต้องมาแล้ว
And who's to say they're not going to come back?
เฮ้ กองหลังผมมีปัญหาชัดเจนตอนนี้แต่ว่า กองหน้ายังดี อยู่
Well, here it is again. You're trained from a young age to get in those sort of positions, and never in any real doubt he finished that.
นะครับโต้กลับ มาครับคริสเตียนพูลิสิตครับ ปาดมาตรงกลางโอ้โหเสร็จ เลยครับเซบาสเตียนอันแล
Cool and composed.
แบบนี้ก็ไม่พลาดแน่นอนครับ ว่าที่เจ้าของรางวัล Golden Boot นะฮะดาวซันโวในฤดูกาลนี้ครับ
Well, he knows that.
With it.
ตรงกลางยังไม่เติมครับ
Rice with it.
ยัดไปสวย
And the ball with Haller.
อันแลให้ไม่ได้จะย้อนติดอีกแล้ว
And that was a very fine read.
มึงดักกันเก่งจังเลยเบอร์รี่ ตอนนี้ผมพะวงกองหลังแล้ว พะวงคู่เซนเตอร์ฮาฟนะฮะ สวยพูลิสิต
A bit sloppy in possession.
เลี้ยงตัดไปตรงกลาง
Maddison.
ใจไม่จ่ายติดอีกแล้วครับโอ้ตรงกลางของผมนี่
And there it is, the half-time whistle.
เจมิสั้นจ่ายติดตลอดดูอันแลครับกลางมือบอกเลยจ่ายให้มันแม่นๆหน่อยเพื่อน โอ้
Rice with it.
เดกันไรส์โอ้โหปั๊มกันเก่งจังวะทีมนี้ ฮะ ผมนี่ไม่มีตัวแข็งๆเลยเหรอหรือว่าไง
Westwood.
อันแรกก็ตัวใหญ่นะครับ
Well, we always enjoy bringing you live action on EA TV and Premier League action coming up.
เมื่อกี้ เดกันไรส์ ก็ตัวใหญ่ นะครับทำไมโดน อ้าว วิ่งไม่ทันอีก เพื่อนบาบวยน่านี่มีปัญหาจริงครับ
It's West Ham United facing Wolverhampton Wanderers.
บาบวยน่า มีปัญหาจริงครับ
Can they slot it home? Don't forget, we have more live action from the Premier League coming up here.
ฝาก แป๊บ ไปเพื่อน ดี งาม
Wonderfully weighted pass.
ดีงามดีงามพระรามเก้า พระรามเก้าอันแลปัง
Haller!
เรียบร้อยครับผม
His third goal of the match, and you cannot argue with that.
ฮะ แฮตทริก
Well, he's tearing this defence apart. They can't cope with him.
เอาสิ ครับ เอาสิครับยิงมายิงกลับไม่โกงนะฮะ
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
โอ้โห แอสซิส ต์คนเดิมครับคนทำประตูก็คนเดิมครับ เลนนอนจะเปิดติดเฟดริก เพื่อนมาช่วยหน่อย เฮ้ย อย่าหัน โอ้โห
Textbook defending inside the box.
โกเมสมาช่วยครับ เจมิสันรอเพื่อนเติม จะให้โดนปั๊มอีกแล้วครับมึงปั๊มเก่งเก่ง
Great challenge, he got nothing but ball. Alario!
โอ้
And the post coming to the goalkeeper's aid.
โอ้เพื่อน โอ้
And it's a double for him in this game.
บาบว ยน่ามีปัญหาจริงๆว่ะ
No way for the opposition to contain him.
ของจริงเลยคนเนี้ย
And no wonder he's off celebrating.
เกมเนี้ยทั้งเกมเลย
Given away.
ปั๊มหน่อย ครับ
Thing he does know how to do is shield the ball.
โอ้โห
Eric Peters.
ปั๊มสู้เขาไม่ได้เลยครับทั้งเกม มาอีกเลยครับแม็กนิว
Looks promising, this. He's played it over to the near post.
เสา ไกล โอ้โห
And this time it's in.
เรียบร้อยครับ เซนเตอร์หายครับ
The goal, spectacular headers, overhead kicks.
คู่เซนเตอร์ฮา ฟหายครับ
This is a simple one, but it still adds up to a goal on the score sheet.
A chance to revisit the goal.
ไม่รู้จะพูดยัง ไง โดนยิงไป5ลูกเกมนี้
That is a very fine challenge in difficult. And now it is truly final.
จบเกมไปครับผม เบอร์ลี่บุก มาเอาชนะเวสต์แฮมไป5-3นะครับ
The match is over.
<laughs> อะไรเอาบอลกลับบ้านทำไมเนี่ย โอ้ยิงช่วยทีมแล้วครับ3ลูกครับ แต่เกมรับครับ ช่วยให้ทุกอย่างมันแย่ลงครับ ไม่ได้แชมป์นั่นแหละฤดูกาลนี้สเปอร์ก็ยังไม่พลาดนะครับชนะบอร์นมัธไป3-0นะฮะแต้มก็ห่างไปเรื่อยๆตอนนี้ตามไป9แต้มเลยครับไม่น่าจะทันแล้ว มีอะไรอยู่ในมือบ้างตอนนี้สำหรับเวสต์แฮม นะครับไม่มีแล้วนะฮะก็คือฤดูกาลนี้ก็คงจะจบ ที่รองแชมป์นะครับ โอ้ เกมที่แล้วเสมอเกมนี้แพ้เลยนะฮะแต่ทีมใหญ่นี่ตบเขาหมดนะทีมเล็กแจกแต้มนะครับโอเคเกมต่อไปครับเปิดบ้านต้อนรับเกมมาเยือนของวูฟแฮมตันนะฮะ เมื่อกี้ก่อนเปิดคลิปมาเนี่ยผมบอกว่าทีมที่หนักก็คือวูฟแฮมตันกับแมนยูใช่ไหม แต่เจอเบอร์ลี่ตบเข้าไปนี่เสียขบวนเลยเฮ้ยผมลืมเปลี่ยนตัว ผมกะจะ drop บาโบเอน่านะฮะ มัวแต่บ่นลืมเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลางเกมนี่เสียโควต้าอีก มาครับ
Big welcome to you to this fine venue, the London Stadium.
เสียงอ่อย
Martin Tyler here.
เกมที่เท่าไหร่ ไม่รู้ครับ
Alan Smith, as usual, has joined me.
ใน ฤดูกาลนี้ของเวสต์แฮมเนี่ย
I'm delighted to say have Premier League action for you coming right up.
ช่างมัน ครับขี้เกียจนับ
It's West Ham United. It's Ruben Neves.
เอเวสออกข้างมา
Now Doherty.
ดอกที่ตรงกลางครับเจ้ามูตินโญ่
João Moutinho. Well, we should really expect some goals today. We're looking at a home side that are the top scorers in the league.
เบียด สวย ที่อย่างนี้ระเบียดดีเหลือเกิน
Yeah, these home fans have been
เกมที่แล้ว เบียดยังไงก็ไม่อยู่
slipped through. Good place to win the ball.
Back there.
Goal for Chelsea. 14 minutes played,
ยังอยู่ในแดนตัวเองครับ
1-0.
วูลแฮมตัน
Thanks, Alan. Well, we'll follow that with interest.
โดกตี้กระชากขึ้นมาให้ที่จามูตินโย
Matt Doherty.
โดกตี้ นะเดียโกโจต้า
Put them in front.
จามูตินโยยิง โอ้โหมุม
That's the way to take the lead.
แคบเข้าไปเลยครับ
That's a stunning goal.
อะไรของกูเนี่ย
Fine move. Excellent application in front of goal.
โอ้ โหบาบวยหน้า อีกแล้วแหละ
He's a really good player.
นะ
And he's taken the chance with some aplomb here.
เนี่ยดูดิโอ้โห
Well, it was a decent move, and to get some space in a crowded penalty area.
อะไร วะเนี่ย เฟเดริก ให้ที่
James Maddison.
เจมิสันครับ แทงออกข้างมา
Threading it through. Felipe Anderson.
ฟิลิปเป้เอนเดอร์สัน เจมิสันดิโอ้โห คุณจะให้เจมิ
It's come off the goalkeeper, still in play.
สันนะครับ อะไรวะเนี่ย จ่ายบอลไม่ได้ดั่งใจ
Rice. West Ham's opportunity. Terrific stop.
เซฟได้อีก ปาตริซิโอครับ อารันกิส จอห์นนี่ ติด
West Ham have
ฟิลิเป้เดอร์สัน
won that passage of play and come away with the ball.
นะฮะ ยังไม่ออก โอเค เกี่ยวลงมาเล่นได้ครับ พลิกสวยครับ เซบาสเตียนอันแล
Haller.
รอเพื่อนเติมแป๊บ
Space for the shot.
ฟอร์ดาว โอ้โห
Not far away at all, but they're still behind.
ผ่านหน้าปาก
Well, they're well on top, and they will be confident they'll get another chance at least.
ประตูไปครับบอลไม่ โค้ง อัดเต็มหลังเท้าครับ เจมิสัน ให้อันแล ครับ
Sebastian Haller
ไปเลยเพื่อน
can find some space here on the flanks.
ฟิลิปเป้ แอนเดอร์สันครับ สไลด์มาแบบนี้ลากขารอเลย
He's had a look at the ref, he knows what's coming.
ใบ เหลืองไปสิครับแบบเนี้ย
It's a yellow card,
กับตันทีมครับไซส์
and, well, it was a certain yellow card, wasn't it?
โดนใบเหลืองคน แรกของเกมครับ
Yeah, I think so. Looking back on it, he had no choice at all.
Well, let's have another look at that tackle again.
มาไม่ทัน
Saw that coming and intercepted.
ปั๊มหน่อย ปั๊มให้มันได้หน่อย ได้อยู่พุลิสิต
This could bring the rival.
มาอีกทีนึงเรียบร้อยเลยครับผมเดคันไร ซ์
Important point in the game.
มา
Well, what a game changer that might be. And I think the momentum's just shifted.
โอ้ยกว่าจะมาครับประตูตีเสมอ จอห์นนี่เจอกับเฟดริก พลิกไปพลิกมา
Whipped in from the wide area.
คลอสเข้ามาแบบนี้ ติดลูกาดีน
There's still danger here
เดคันไรมาช่วย
after this half clearance.
หัวทิ้งไปเลยครับ หัวทิ้งไปเลยครับ ไม่ไว้ใจคู่เซนเตอร์ฮาฟนะ ย้อนมาโดกาตี้ไม่ได้เลยครับ
Matt Doherty.
ไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ภูริสิทธิ์ลงมาช่วยนะครับ
The goal scorer at Villa Park, Alan McInally.
มี พื้นที่เยอะเหลือเกินครับ
It's a third goal for Chelsea. 46 minutes played, 3-0.
จิ้มต่อไป
Thanks, Alan.
จิ้มต่อไปภูริ สิทธิ์โดนเกี่ยว
Follow that with interest.
ไม่ฟาวเพราะโดนบอลนิดนึง
Come away with the ball cleanly. Great tackle.
กูว่าแล้ว
West Ham United, they'll be facing Norwich City away from home.
พอโดนบอลก่อนก็คือไม่ ฟาวนะครับในเกมอะนะ
Yeah, it's got a good feel about it, that one. Look forward to joining you in the gantry for it.
โดกาตี้ เปิด ติด เอาหันหลังอีก
James Maddison.
ปั๊มได้ครับเจมิสัน ไปเลยเพื่อน
Quick reminder of the next game for the visiting team in the Premier League is this.
ไปเลยเพื่อน โอ้โหจะให้ เจมิสันครับแม่ติดลินเดเลิฟ
Join us on EA Sports.
Matt Doherty.
รู้ทันตลอดอะ
Volley.
จามูตินโญ่
Cut out the pass.
บังได้เลยครับลูกาดีน เหลี่ยมดีกว่า
We see a substitute coming on
โอ้โหดู ดิ
for the away team here.
เขาดักได้อีกแล้วครับ ดักเก่งกันจังเลยวะ
Aranguiz
ทีมนี้ก็ดักเก่งทีมที่แล้วก็ปั๊มเก่ง
made a quick interception.
อ้าวดักได้เหมือนกันเหรอวะ ดักได้เหมือนกันเลยครับ โอ้โดนปั๊ม
Play on, says the referee.
ล่วงลงไปครับเจมินิสัน อ้าวก็ไม่ได้เลยเลย
Surprising Pulisic not to keep the ball.
ครับ เพราะว่าผู้ตัดสินปล่อยเกมไปแล้วครับ
They read the... Oh, he could be in. Well, their team,
โอ้โห
they have taken the lead.
And that has just lasered into the corner.
จังหวะพลาดอีกแล้ว ครับ เนี่ย
Unstoppable.
โอ้โห แล้วหลุดไปแบบนี้ก็ไม่พลาดครับเดียโก้โจต้านะครับโอ้โหเวลาเหลือน้อยแล้วด้วย
That's a real surprise for West Ham,
เวลาเหลือประมาณ10
who
นาที ครับ
have let the other team get in front. Be a throw now after the tackle.
อะไรวะเนี่ย
Well, that's what substitutes are for, to be used.
อ้าว
And we've got one coming on now.
โอ้ยเนาะ ผม กดทุ่มไปแล้วเมื่อกี้
Let's go to the Bournemouth game now, and Alan McInally's got news of a goal.
ฝั่งตรงข้ามกดเปลี่ยน
That's the second goal for Bournemouth.
ตัวนะฮะมันก็เลยหยุด
7 minutes remain.
พอกลับมา อีกทีทุ่มไปอีกทางหนึ่งเฉยเลย
2-2.
That's Alan McInally keeping us bang up to date.
ตั้งแต่จุดโทษของนิวคาสเซิลนะ โกงจังเลย
Doherty.
ผมไม่ได้กดอะไรเลยมันก็ยิงออกไป
Time nearly up here,
เองนะครับ
and just throw it forward a bit to their next game.
อันนี้ผมกดไปอีกทางหนึ่งส่งไปอีก ทาง
Well, West Ham United.
เรายังมั่นใจอยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าจะแพ้ไป2เกมติดเนี่ยความมั่นใจของเราก็ไม่ลดน้อยลงไปผมไม่มีทางที่จะ ผิดหวังกับเพื่อนร่วม อะไรวะเนี่ยกูพูดอะไรเนี่ย ผิดหวังกับลูกทีมแน่นอนนะ เนี่ยเวสต์แฮม ร่วงมาอยู่ที่3แล้วครับตัวลิเวอร์พูลนำไปแล้วครับแซงไปแล้วครับอยู่ที่2เรียบร้อยแล้ว นะฮะด้วยแต้ม72แต้มนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยตามไม่ทันแล้ว9แต้ม นะฮะตอนนี้เหลือเกมในมือกันคนละ4เกมเท่านั้นนะครับ เว้ยครับเกมนี้ครับออกไปเยือนนอริชนะครับผมนกขมิ้นนะฮะไม่มีกระจิตกระใจเล่นแล้วตอนนี้ พอมันร้อนเนี่ย มันก็จะพลาดไปเรื่อยๆนะครับบาโบเอน่าเนี่ยผมจะพักแล้วเอาดีออฟดีกว่า นะนิกโป๊ปลงบ้างนะครับลองเปลี่ยนแผงหลังดู มันมีอุปาเมกาโน่อีกคนหนึ่งเนี่ย เปลี่ยนทั้งคู่เลยแล้วกัน นะดีออฟกับอุปาเมกาโน่เนี่ยลองดูซิ ว่าจะเป็นยังไง ลูกทีมไม่ค่อยฟิตกันด้วยนะครับเพราะว่า เล่นกันติดต่อกันเหลือเกินเล่นกันติดต่อกันคืออะไรวะเล่นติดต่อกันมาหลายเกม
Hi there, everybody.
ไปไวๆเลยครับเกมที่
Welcome to the home of Norwich City, Carrow Road.
35 ในฤดูกาลครับของเวสต์แฮม
I'm Martin Tyler, Alan Smith, former England international, of course, is in the commentary box with me as usual.
นะฮะ ของนอริช ด้วย นะครับ เกมนี้ออกไปเยือน นะฮะ เล่นในบ้านมา 2เกม ติด
Premier League football is coming right up for you.
แพ้ทั้ง 2 เกม
Norwich City
โดยเฉพาะเกมที่เจอ กับเบอร์ลี่นะครับโดนยิงไป
against West Ham United.
ตั้ง 5ลูกอ่ะ
Yeah, thanks, Martin. I think
He's got Skill with the ball,
คือมีคนเคยบอกผมไว้ว่า
backing himself in these circumstances.
ถ้าพี่เล่นแล้วพี่ แพ้หัวร้อนขึ้น
And he's dealt with it, that dangerous moment.
มาเนี่ย แนะนำให้เลิกเล่น ก่อน
And for Norwich City, this is the selection the manager's gone for for this game.
นะครับเพราะว่า ถ้ายิ่งร้อน เนี่ยมันยิ่งพลาด นะครับ
Continue to knock the ball around, looking for the opening.
ดักขาได้ทันนะ เป็นอะไรกันคอมเนี่ย
With his skill, here's a chance to have a run at.
แย่ขาสกัดไวมากแล้วผม
What to finish here!
เสียประตูอีกแล้วเนี่ย
Oh, they've opened the scoring here. It's a good start.
อะไรวะ
It's a flying...
อามาโด
Now they're looking to get forward from this position.
เนี่ยติดอีกแล้วติดอีก แล้วโอ้โหจะย้อนอย่างนี้ไม่ได้เลยครับเกมนี้
Being closed down now.
ไม่ใช่เกมนี้ดิทุกคลิปเลยอ่ะ
Here's the chance.
แล้วกู โดนอีกแล้ว
Oh, it's a great goal!
ปุกกี้ เป็นอย่างนี้ทุกคลิปเลยครับ ทั้งคลิปทั้งคลิปนะ คือจ่ายแล้วติด ตลอดนะครับเกม
Well, what a lovely through ball that was, Martin.
นี้
Perfectly weighted and
จะโต้กลับ ไม่ได้เลยครับแล้วดูดิ
beautifully finished.
โอ้โหการประกบตัว
Dayot Upamecano. Encouraging play from really in the clear now.
โอ้โหเกือบจะไม่เข้าซะด้วย เก็บบอลไม่ได้ใช่ไหมเก็บบอลมา เก็บบอลมาสิครับ
Just touched in off the post.
รีบอยู่เนี่ย
Goalkeeper absolutely beaten.
โอ้เงียบอยู่นาน
Ah, it's a wonderful strike.
ครับคือผมตั้งใจ อยู่
Really crisp effort.
นะฮะไม่ใช่อะไรหรอก
Here's Roberts. Sheffield United in action today, and from their match,
มา อีกแล้ว
gonna try it! What an important goal this may well be. They're two ahead now,
เบียดสู้ใครไม่ได้เลยทีมผมเนี่ย
building a platform for victory.
ผมงงมาก
Moritz Leitner continue to knock the ball around, looking for the opening.
น่ะติด อีกแล้วครับ
Well, here's a chance. The press worked.
เป็นอะไรวะ
Space to cross the ball now. Hernandez! The pressure has told, and they've caved in, really.
Well, we all knew what was coming. Certainly the opposition did, but they could do nothing to stop.
มึงยิงเป็นแมน ซิตี้ เลยนะฮะ ยิงเป็นลิเวอร์พูลเลยนะฮะ โอ้โหยิงสัก คมทุกเม็ดนะครับ
Important moment, maybe the most important moment in the match.
ดูลูกนี้ดิ
They shouldn't be caught from here, should they, Alan?
เนี่ย
I don't think so. There'll be questions after.
Well, that's the end of the game.
จบเกมไปครับผม นอริชครับเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป 4-1
We've given you the scoreline. The bottom line, it's a defeat.
นะฮะ
It is, and that dressing room will be a sad old place.
คลิปนี้ เสียประตู ไป
It sinks in.
10 กว่าลูกอะทีมไหนก็ยิงคมทุกทีมนะครับ งงจังแพ้3เกมติดนะฮะผมร่วงมาอยู่อันดับที่3นะครับโดยมีแต้มเท่ากับแมนยู นะโอ้อะไรวะเนี่ยวันนี้ วันนี้คือวันอะไรครับวันนี้คือวันอะไรครับวันนี้คือวันจันทร์นะฮะ เฮ้ยตามสเปอร์ไม่ทันนะแข่งเยอะกว่าเขา1แต้มนะครับร่วงมาอยู่ที่3นะฮะตามอันดับ2อยู่4แต้ม นะครับแล้วก็โดนอันดับ4เนี่ยทำแต้มมาเท่ากันแล้ว นะฮะโดยมีเชลซีอันดับ5จี้มาเหลือ2แต้มเท่านั้นนะครับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็ <laughs> รอดแร่แล้วนะตอนนี้นะฮะ อะไรของผมวะเนี่ย เพราะฉะนั้นผมว่าผมสมควรที่จะ หยุดก่อนหยุดตรงนี้ถ้าไม่งั้นบรรลัยกว่าเดิมแน่นอน นะยิ่งเล่นยิ่งพลาดยิ่งพลาดยิ่งร้อนนะครับยิ่งร้อนก็ ยิ่งหัวเสียยิ่งทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดนะฮะเอ้ย เซ็งจุงโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะตัดจบตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะฮะ part หน้าน่าจะเป็น ตอนสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วแหละนะครับแต่จบ part หน้าเนี่ย part ต่อไปก็น่าจะมีการซื้อขายนักเตะเกิดขึ้นนะฮะ ก็ไปดูคลิปอื่นแล้วกันนะคลิปนี้ไม่ไหวแล้ว นะครับโอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ